ท่ามกลางสายลมแห่งศรัทธาและตำนานที่เล่าขาน ศาลเจ้าปู่มเหสักข์ สถานที่อันศักดิ์สิทธิ์ที่ชาววาริชภูมิให้ความเคารพสักการะมายาวนาน
ศาลเจ้าปู่มเหสักที่ตั้งอำเภอวาริชภูมิศาลเจ้าปู่มเหสักถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่ชาวผู้ไทยโดยชาวผู้ไทยวาริชมีความเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าปู่มเหสักว่านอกจากจะคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายต่างๆแล้วยังปรากฏนิมิตร่างของเจ้าปู่เป็นสัตว์ต่างๆเช่นเสือลายพาดกรงูใหญ่สุนัขสีขาวหรือในความฝันว่าท่านเป็นชายผิวดำร่างใหญ่เสียงดังแต่งกายแบบนักรบโบราณ มือถือดาบหน้าอิ่มลักษณะมีสกุลเป็นชั้นเจ้าว่ากันว่าเจ้าปู่มเหสักเป็นผู้ปกป้องคุ้มครองดินแดนแห่งนี้มาเนิ่นนาน ความเชื่อนี้ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นทำให้ศาลแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาของชุมชน การคารวะบวงสรวงเซ่นไหว้เจ้าปู่มเหสักนั้นเดิมทีจะมีการบวงสรวงเซ่นไหว้ทุกๆสามปีต่อมาวิถีชีวิตของชาวภูไทยวาริชภูมิได้เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพบริบทของสังคมไทยชาววาริชภูมิจึงกำหนดเอาวันที่หกเมษายนของทุกปีเป็นวันประกอบพิธีเลี้ยงเจ้าปู่หรือคารวะเจ้าปู่มเหสักผู้คนจากทั่วสารทิศเดินทางมาสักการะเพื่อขอพรเรื่องสุขภาพการงานและความสำเร็จหลายคนเชื่อว่าหากอธิษฐานด้วยใจจริงปู่มเหสักจะดลบันดาลให้คำขอนั้นเป็นจริง งานภูไทยรำลึกวาริชภูมิจัดขึ้นในวันที่หกเมษายนของทุกปีเพื่อให้สอดคล้องกับงานคารวะเจ้าปู่มเหสักเพื่อแสดงออกซึ่งวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเช่นวัฒนธรรมการแต่งกายภูไทยแต่ละปีจะมีการจัดงานภูไซลำลึกซึ่งเป็นการคารวะเจ้าปู่มเหสักที่นำโดยนายอำเภอวาริชภูมิที่จะนำข้าราชการและประชาชนชาววาริชภูมิมาทำการคารวะเจ้าปู่มเหสัก ในช่วงเย็นก็จะมีการฟ้อนรำถวายเจ้าปู่มเหสักและผู้ที่มาร่วมงานจะแต่งตัวในชุดภูไทยลูกหลานชาววาริชภูมิที่ย้ายถิ่นฐานหรือไปทำงานต่างจังหวัดจะเดินทางกลับมาร่วมงานทุกปีซึ่งเป็นการแสดงถึงการสืบทอดวัฒนธรรมประเพณีของชาวภูไทยวาริชภูมิตลอดมา การเรียนรู้เกี่ยวกับศาลเจ้าปู่มเหสักข์ช่วยให้เยาวชนในพื้นที่ตระหนักถึงรากเหง้าของตนเองและมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีอันดีงามศาลเจ้าปู่มเหสักข์ไม่เพียงเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่นเราทุกคนสามารถร่วมกันอนุรักษ์และสืบสานประเพณีนี้ให้คงอยู่ตลอดไป